คลิปสกินแคร์ถ้ามีโอกาสเราจะมาทำเอาจริงๆเดี๋ยวจะลงไอ้นี่ใหม่ Q&A ใหม่แล้วให้ทุกคนถามใหม่เพราะว่า ตีกันมั่วเลยตอนนี้ <laughs> เอาเป็นที่เดียวเลย มินคิดว่าตัวเองดุไหม ดุค่ะ ดุเพราะว่า เนี่ย มีลูกๆมีน้องๆก็ถ้าดื้อก็ดุแต่ถ้าไม่ดื้อไม่ดุค่ะ ดูไลฟ์จะได้ทำการบ้าน ทุกคนใครมีการบ้านรีบกลับไปทำนะคะใครมีสอบพรุ่งนี้รีบนอนรีบอ่านหนังสือแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ ทำไมถึงมาอยู่ในนี้ได้ รีบไปนอน จงง่วง จงง่วง น่าตลกน่าสนใจค่ะ ฮะ คอมปเตียมาแล้วทำอยู่ทำอยู่โอเค รีบไปนอนค่ะนอนได้แล้ว นอนได้แล้วทุกๆคน <laughs> ง่วงจริงเหรอ น่าสนใจ เสียงนี้ใช่ไหมคะ รีบอ่านหนังสือรีบนอน จงง่วงจงง่วง เฮ้ยอยากทำเหมือนกันค่ะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็ ไลฟ์มา ประมาณ ถึงชั่วโมงยังไม่แน่ใจ เรามีคนบอกว่า พรุ่งนี้มีสอบ บางคนยังไม่ได้ทำการบ้าน รีบทำการบ้านนะคะ รีบนอนด้วยพรุ่งนี้มีสอบ งั้น ไลฟ์วันนี้ เราจะขอปิดไลฟ์ไปด้วย เสียงนี้นะคะ กดไนค่ะเอาอย่าเพิ่งไปด้วย รีบไปนอนได้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ขอเสียงในกาปุก โอเคโอเคแบบนี้นะ <coughs> จูดี้น่าจะมีเสียงอะ <laughs> บีบี เมื่อกี้มีใครเห็นไหมคะ เมื่อกี้บีบี โอเคเดี๋ยวทำนาฬิกาปลุกให้ก่อนจะไปนะคะ หลับกระดาษด้วยพาบีบีเข้านอนบีบีน่าจะไม่นอนบีบีน่าจะกิน อยากเห็นละครอะไรอ่ะอันเนี้ยอ่านไม่ทันอ่ะ อยากเห็นละครมีนมิ้นค่ะอุ๊ยสามเรื่องเจอกันโซนพี่น้องหมดเลย แต่ว่าเมื่อตะวันไม่ใช่โซนพี่น้องนะคะ แต่แบบอยากร่วมงานกับมีนเหมือนกันนะคะมีนแบบ เป็นคนเฮฮามาก เอาจริงๆอยู่กับมีนอะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะมุก ได้ความไอ้นี่เยอะมากๆอย่างล่าสุดได้คำใหม่ค่ะ มีนกับพี่ทิง ก็คือคำว่า ใช่เหรอ ใช่เหรอ แล้วก็ อ้าวฉันเพื่อน <laughs> แล้วก็ อ้าวไปซะแล้ว แฟนพันธุ์แท้ค่ะ <laughs> จะหลับคาไลฟ์แล้วเหรอ <laughs> รู้แล้ว เสียงนี่ไงทุกคน ลองไปขอมีนนะคะเสียงไอ้นี่เสียงปลุกอะ อ้าวฉันเพื่อน ใช่เหรอ ไปซะแล้ว เสียงนี้ดี <laughs> เอ๊ะจะมาน่าทำอ่ะแต่ว่าทำแบบเป็นเสียงเบาๆเองได้ไหมคะ <laughs> อยากไปเที่ยวกัมพูชาเหมือนกันค่ะ ไม่แกล้งมีนไม่ได้แกล้งค่ะ ว่าไงจันเพื่อน ใช่เหรอ คุณกรพัฒน์ทำเสียงไก่ขันเนาะทำยังไงอะกระตากกระตากเหรอโอ้โห โอเคเราจะมาทำอันนี้ละ ทำเสียงปลุกก่อนที่เราจะลากันไป X E X X <laughs> อ่า คิดก่อนพูดอะไรดี โอเคเข้าละคิดออกละ เดินเดินเดิน เดินได้แล้ว ฮะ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  จะทำอะไรอ่ะ น้องจะปิดไลฟ์ยังอย่าเพิ่งสิ โอเคมาละ เอาไป เมื่อกี้น้องจะปิดไลฟ์เขาบอกว่าอะไรถ้าไม่เคลื่อนไหวอะ โอเคหนึ่งสองสาม ตื่นตื่นตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว ตื่นไง บอกให้ตื่น ตื่น ยังไม่ตื่นอีก ตื่น ตื่นสิ ตื่น ตื่น Welcome back. <laughs> ตื่น ตื่นไม่ตื่น <laughs> โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ โอเคค่ะ งั้นลาไปก่อนนะคะ วันนี้ฝันดีทุกคนนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆ เราใครอ่านหนังสือสอบก็ อย่าดึกมากนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเพิ่มพลังด้วย ถ้าเครียดก็ช็อกโกแลต อ้าวสรุปไม่นอน <laughs> ส่วนพรุ่งนี้ใครยังไม่ทำการบ้านรีบทำนะคะ แล้วก็รีบนอน ไว้เจอกัน ใหม่นะคะ ไอ้มีคนบอกว่าอะไรนะ พี่มินง่วงยังหนูง่วงแล้วอะยังไม่ไปเลย เราเห็นนะ <laughs> เรานึกว่าอยู่ไปแล้ว Sweet Dream ค่ะทุกคน Sweet Dream ค่ะ ปะปอย ปะโบยปะโบย